สวัสดีค่ะ มาพบกับนกและช่อง wichulada houseplant นะคะ วันนี้นกก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับไม้ประดับใบสีเขียว ไม้ฟอกอากาศอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ นั่นก็คือมอนสเตอร่าค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะว่าเราก็อาจจะเคยเห็นประดับอยู่กับร้านกาแฟนะคะ หรือว่าบ้านบางคนก็น่าจะมีปลูกอยู่บ้างนะคะ วันนี้นกก็จะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงการดูแลให้เพื่อนๆได้รู้จัก แล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่นกได้ปลูกมานะคะ เนื่องจากเป็นพืชหรือว่าเป็นไม้ที่เติบโตในป่าค่ะ การเติบโตเขาก็จะอาศัยต้นไม้ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงการดูแลก็ต้องจำลองให้เหมือนกับในธรรมชาติของเขานะคะ อย่างเช่นในป่าหรือว่าใต้ต้นไม้มีแสงรำไรนะคะ ดินที่ทับถมกันก็จะเป็นใบไม้ที่มีความโปร่งๆนะคะ เพราะฉะนั้นดินก็ต้องเป็นดินที่โปร่งนะคะ การได้รับแดดก็ควรที่จะเป็นแดดแบบรำไรรำไรค่ะ ถ้าเป็นแดดแบบโดยตรงจะทำให้ใบของเขาเนี่ยนะคะ กร้านไม่สวยแล้วก็บางส่วนก็จะไหม้ไปได้นะคะ ถ้าปลูกไว้ภายในอาคารนะคะ หรือว่าตัวบ้านก็ต้องตั้งวางไว้ในที่ที่แสงแดดส่องถึงบ้างนะคะ เช่นตั้งวางไว้ในริมหน้าต่างหรือว่ามุมไหนก็ได้ที่ให้เขาได้รับแดดนะคะ แต่ถ้าเราตั้งวางเขาไว้ในที่มืดจนเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้ต้นไม้ของเราป่วยนะคะ แล้วก็เติบโตได้อย่างช้าๆนะคะ ปลูกในร่มได้แต่ควรที่จะมีแสงแบบรำไรหรือว่าแสงผ่านเข้ามาถึงบ้างนะคะ ถ้าสมมติว่าเราปลูกไว้ในตัวบ้านนะ การรดน้ำเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราควรจะรดตอนไหน ก็รดเมื่อวัสดุหน้ากระถางแห้ง ใช้วิธีการเอามือจุ่มลงไปนะคะ สักประมาณความลึกสักประมาณ 2 นิ้วนะคะ ถ้ารู้สึกว่าวัสดุเนี่ยแห้งแล้ว ก็ให้เรารดรอบถัดไปได้เลยนะคะ หรือถ้าเราไม่ได้เช็คเลย ก็สามารถรดทุกๆ 2-3 วัน รดครั้งหนึ่งได้เลยค่ะ วิธีการรดก็รดลงไปให้ชุ่มได้เลยนะคะ ทั้งนี้ความถี่ของการรดน้ำขึ้นอยู่กับสภาพของวัสดุปลูกนะคะ ความโปร่งมากน้อยแค่ไหนนะคะ หากวัสดุปลูกแห้งเร็ว เราก็สามารถร่นระยะเวลาการรดน้ำให้บ่อยขึ้นได้ค่ะ หรือถ้าเราเว้นน้ำนานสุดก็ไม่ควรให้เกิน 1 อาทิตย์ เพราะอันนั้นจะทำให้วัสดุแห้งนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยจะไม่พอเลี้ยงลำต้นใบก็จะเหี่ยวได้อีกนะคะ ให้ระวังเรื่องการรดน้ำที่บ่อยเกินไป เพราะจะทำให้รากของมอนสเตอร่า เน่าได้นะคะ ก็ถ้าจะให้ดีก็ 2-3 วันรดครั้งหนึ่งได้นะคะ วัสดุปลูกนะคะ เนื่องจากว่าโดยธรรมชาติแล้วเขาเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่มีใบไม้ทับถม ดินโปร่งๆเขาจะเติบโตได้ดีนะคะ เป็นดินหรือว่าเป็นวัสดุที่มีสภาพที่ระบายน้ำได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะผสมดินปลูกเราควรที่จะผสมให้คล้ายๆกันกับธรรมชาติที่เขาเติบโต วัสดุปลูกเช่นขุยมะพร้าว กาบมะพร้าว พีทมอสนะคะ ก็ใช้ได้เช่นกันหรือหินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์นะคะ ผสมเข้าด้วยกันได้นะคะ ให้วัสดุปลูกโปร่งมากสักหน่อยค่ะ ปุ๋ยมอนสเตอร่าเราสามารถให้ปุ๋ยสูตร 13 13 13 ทุกๆ 3 เดือนได้ ไม่ต้องให้เยอะนะคะ ให้ทีละน้อยๆนะคะ เราก็ ใช้ผ้าชุบน้ำหรือว่าทิชชู่เปียกนะคะ เช็ดได้เลยนะคะ เพื่อ ความสวยงาม ความเงางามนะคะ เราก็เช็ดเอาละอองฝุ่นที่มอนสเตอร่าเนี่ยเขาดักจับได้นะคะ ออกใบก็จะเงานะคะ ใบก็จะเงางามอยู่ตลอดเวลา อาทิตย์หนึ่งเช็ดครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ นี่นะคะ ปลูกแบบรับแขกนะคะ เอาไว้ตั้งโชว์ ไว้ในห้องนั่งเล่นนะคะ ต้อนรับใครมาบ้านหรือว่าไว้ในโถงนะคะ ก็หมั่นเช็ดบ่อยๆ ทุกๆ 1 อาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ยังดีนะคะ หลายคนก็จะมองว่า เอ๊ะ ทำไมอยู่ที่ร้านนะคะ ใบสวยใบเงานะคะ ทำไมมาอยู่กับเราใบหม่นหมอง เพราะว่าคนที่เขาปลูกอะค่ะ เขาก็จะหมั่นเช็ดหมั่นดูแลนะคะ เช็ดเอาฝุ่นออกนะคะ ใบก็จะ เงาขึ้นนะคะ นี่นะคะ เปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเมื่อกี้หมองๆ ก็เงาขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็นี่คือเคล็ดลับทำความสะอาดนะคะ ใบของมอนสเตอร่าให้ดูเขียวแล้วก็เงาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับไม้ใบสวยๆที่นกอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ก็คือมอนสเตอร่านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ wichulada houseplant ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ